กายสมาย
กายสมาย สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับทุกๆคนนะครับก็อยู่กับช่อง GuySmile และวันนี้นะครับทุกๆคนนะครับก็อยู่กับครูกายเอง แล้วใครนะครับพ่อหนุ่มหมวกแดงของครู
และน้องสมายเองครับ
อ่าน้องสมายเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมากับโปรแกรมสอนต่อเลโก้ของเราอีกแล้วนะครับ กับเลโก้ชุด หนึ่งศูนย์หกเก้าแปด ของเรานะครับเลโก้กล่องใหญ่ของเราอ่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครมีเลโก้กล่องนี้นะครับ แล้วอยากจะต่อไปพร้อมกับครูนะครับ ก็สามารถดูทีละขั้นตอน แล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับ ใช่ไหมไมค์
ใช่เลยครับครูกาย ว่าแต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะมาต่อตัวอะไรเหรอครับ
อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเลโก้นะครับ เป็นรูปนกกระเรียนมงกุฎแดงครับ โอ้บอกชื่อพันธุ์เลยเนาะเพราะว่ารูปร่างของเขานี่ก็แบบว่าชัดเจนมาก มีแบบว่าลักษณะเฉพาะที่แบบว่าค่อนข้างจะเด่นชัดนะครับ อ่านกสายพันธุ์ที่เราจะต่อในวันนี้นะครับ ก็คือนกกระเรียนมงกุฎแดงนะครับ หรือนกกระเรียนญี่ปุ่นนั่นเอง ว่าแต่น้องสมายครับ นกกระเรียนถ้าเป็นนกกระเรียนทั่วๆไปเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรเหรอครับ
คำว่านกกระเรียน ภาษาอังกฤษคือ crane C R A N E crane แปลว่านกกระเรียนครับ
ถูกต้องเลย อ่า ใช่ใช่ จริงๆแล้วนกกระเรียนนะครับ ภาษาอังกฤษคือคำว่า crane ใช่ คือคำว่า crane อ่า C R A N E crane แต่ว่าเนื่องด้วยสายพันธุ์เนี้ยมันเป็นสายพันธุ์ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ นกกระเรียนมงกุฎแดงนะครับ เราจะใช้คำศัพท์เป็นคำว่า red crown crane อ่า crown เป็นมงกุฎ red สีแดงนะครับ เราก็จะผสมกันเป็น red crown crane อ่า แปลว่านกกระเรียนมงกุฎแดงนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรานะครับก็มาดูส่วนประกอบในวันนี้กันนะครับว่ามันจะต่อยากขนาดไหนนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยต่อบ้านก็โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะไมค์เนาะ
ใช่เลยครับ ว่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ย ส่วนประกอบจะเยอะไหมครับ
จะเยอะไหมเหรออ่าครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าวันนี้เราจะต่อเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะงั้นแล้วนะครับ เราไปดูส่วนประกอบในวันนี้กันเลย ปิ้ง และนี่ก็คือส่วนประกอบในวันนี้นะครับที่เราจะใช้ในการต่อนกกระเรียนมงกุฎแดงกันนะครับก็ถือว่าน้อยกว่าคราวที่แล้วเนาะถ้าเป็นบ้านคราวที่แล้วนี่รู้สึกว่า อ่าส่วนประกอบทั้งหมดนี้ก็เยอะกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้เนี่ยน่าจะเน้นไปทางชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ
ใช่ใช่คือแบบว่าอันเนี้ยเขาจะเน้นเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเนาะแต่ว่าบ้านเนี่ยมันต้องมีแบบว่าชิ้นส่วนใหญ่เยอะๆมากเลยเพราะงั้นแล้วเนี่ยมาดูกันก่อนดีกว่าเนาะว่านกกระเรียนมงกุฎแดงของเรานะครับ ระดับความยากจะประมาณไหนนะครับทุกๆคนครับถ้าสมมุติว่าใครมีเลโก้ชุดนี้นะครับให้เปิดไปที่หน้าห้าสิบเจ็ดครับเป็นรูปนกกระเรียนมงกุฎแดงอ่าซึ่งอันนี้ ทุกคนดูนะ ระดับความยากของเขานะครับก็จะเป็นสองบล็อกครับอ่าเป็นเลโก้สองบล็อก มันจะมีอะไรยากอ่ะเอ่อชิ้นส่วนแค่เนี้ยครูคิดว่าบ้านคราวที่แล้วเนี่ยก็ยากกว่ามั้ง
น่าจะอยู่ที่ความละเอียดมั้งครับ ก็ต้องลองตอบกันก่อนนะครับ
ต้องลองต่อดูก่อนเนาะไม่แน่หรอกมันก็เหมือนกับอ่าโจทย์วิชาคณิตอะทุกคนอาจจะคิดว่าอ่าโจทย์ที่ให้แบบว่าข้อสั้นๆง่ายๆแต่ให้ข้อยาวๆยากๆใช่ไหมเหมือนโจทย์ปัญหาที่เราเจอกันตอนที่เราเรียนอะแต่ว่าทุกคนเชื่อไหมว่าโจทย์ปัญหายิ่งมันให้ยาวมากเท่าไหร่อะ ข้อมูลที่เขาให้มาก็ยิ่งเยอะมากเท่านั้นนั่นหมายความว่าโจทย์ที่ยาวอะน่าจะเป็นโจทย์ที่ง่ายกว่า เราลองคิดสภาพนะโจทย์ให้มาบรรทัดเดียวไม่ถึงบรรทัดด้วยข้อมูลนิดเดียวเองเราจะรู้อะไรจริงไหม
ให้มาสั้นนิดเดียวจะไปรู้อะไรใช่ไหมครับครูกาย
เนอะเออใช่ก็จริงอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับจะมาต่อนกกระเรียนมงกุฎแดงไปพร้อมๆกันนะครับเด็กๆทุกคนพร้อมไหมครับน้องสมายพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกไม่มีอะไรมากเราก็แค่เตรียมเอตัวที่เป็นบล็อกฐานสี่เหลี่ยมไม่เฉยครับแต่ว่าฐานสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับเราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดบางนะครับขนาดสี่คูณสี่นะครับสีเขียวนะสีเขียว อ่าเตรียมไว้ก่อนแบกไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> อันต่อมานะครับเราจะตกแต่งฐานล่างก่อนเลยเออมันก็ไม่มีอะไรเนาะก่อนที่จะไปตัวนกมันตกแต่งก่อนเลยด้วยใบไม้อ่าต้นไม้ต้นเล็กๆของเรานะครับ แปะไว้ที่มุมอ่าแปะที่มุมนี้เลยและเราก็จะ ใช้ตัวที่เป็นสีดำแบบนี้ดำต้องมันมนด้วยนะไม่เอาดำเรียบนะดำมนดำมน เอาแปะไว้ตรงนี้ครับเพื่อที่จะทำเป็น ขาของนกกระเรียนอ่า และจากนั้นนะครับไม่รู้ว่าเขาจะแยกย่อยกันไปทำไมเนาะ เราก็ ต่ออีกสองชั้นเพราะปกตินกกระเรียนเนี่ยเขา มีขายาวเนาะขาเขาจะยาวนี่ไง ขาเขาจะยาวมากนกกระเรียน อ่ะต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะต่อเลยตรงนี้ก็จะเป็น body ของเขาแล้วเป็น body ของเขานะครับเรามาใช้ตัวนี้นี่เลยสี่เหลี่ยมคางหมูแบบด้านบนยาวกว่าด้านล่างครับแปะเลย ปึ๊บ ทุกคนก็ได้ทรงนี้ออกมานะครับโอ้คลิปนี้จบเร็วแน่เลยอ่ะตอนนี้ได้ body กับขาแล้ว เร็วเร็ว อ่ะต่อไปนะครับเราวางตรงนี้ไว้นี่ก่อนนะ เราจะมาทำตัวที่เป็น รู้สึกว่าจะเป็นปีกมั้งส่วนปีกกับส่วนอ่า body ที่เป็นสีขาวของนกกระเรียน อ่ะ เราจะใช้ฐาน body เป็น เลโก้ขนาดสองคูณสี่แบบบางครับสีครีมอ่าอันนี้เขาเรียกสีครีม อ่ะ และนะครับเราก็จะใช้เป็นเลโก้ สีขาวสองคูณหนึ่งครับแบบหนาครับต่อแบบนี้เลย ปึ๊บ ทุกคนจะได้แนวนี้ออกมานะครับนี่เป็นชั้นที่สอง และชั้นต่อมานะครับเราก็จะปิดด้วยสังเกตไหมว่าตรงนี้มันเหลือพื้นที่สามคูณสองเพราะงั้นแล้วเราใช้สามคูณสองแบบ โค้งแบบนี้นะครับเป็นลักษณะโค้งแปะแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่เลย ทุกคนน่าจะเห็นกันเนาะนี่อย่างนี้เลยครับ อ่ะอันต่อมา เราก็จะใช้เลโก้ขนาดสองคูณหนึ่งแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแต่ว่าด้านล่างจะยาวกว่าด้านบนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบลาดลงไปในการปิดตรงนี้เลยปิดแบบว่าไม่ให้มันดิ้นออกจากกันอะตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับเหมือนรองเท้าอะทรงเหมือนรองเท้ามาก <laughs> ถ้าให้ต่อรองเท้าในครูจบแค่ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ นี่ตรงนี้สำคัญสุดเลยตรงนี้จะขาดไปไม่ได้นะครับ ต่อจากชั้นนี้จะเป็นคอของนกกระเรียนแล้วโดยเรานะครับจะใช้เลโก้ขนาดสองไม่ใช่สองสิอะไรคูณอะไรนะสมาย
หนึ่งคูณหนึ่งครับ
หนึ่งคูณหนึ่งใช่แต่สีขาวเหมือนเดิมแปะด้านนี้ครับนี่เป็นอย่างนี้เลยเป็นคอเขา นี่ ได้แล้ว ทุกคนสังเกตดูนะคอต้องเป็นด้านนี้นี่ อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะเอามาต่อกับตัว body กัน อ่า ต่อกันเลยปึ๊บ นี่ไงได้แล้วเป็นคอกับเป็นอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะแบบว่าพลาดป่ะทุกคน
เอ่อ ครูกายน่าจะตอบผิดด้านนะครับ
เออเยี่ยมครูน่าจะหมุนสลับกันนะ <laughs> นี่มันต้องหมุนด้านนี้สิ เออถึงจะเป็นหางกับตัวได้มันต้องเป็นด้านนี้มากกว่าเออน้องสมายก็พูดถูกเนาะน้องดูออกด้วย อ่ะต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายมันเร็วไปไหมเนี่ยเออขั้นนี้มันจะเร็วไปปะ
ต่อกันเร็วมากเลยครับ ว่าแต่ว่าขั้นสุดท้ายเนี่ย คือส่วนของอะไรเหรอครับ
อ่าคืออะไรใช่ไหมขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่หัวแล้วนะ เหลือหัวแล้วจริงๆอ่ามันจะจบไวมากวันนี้ เราจะใช้ฐานของหัวนะครับเป็นสีครีมนะครับเป็นเลโก้ขนาดสองคูณหนึ่งอ่าแบบบางด้วยนะ และเราก็จะต่อด้วยนี่เลยเลโก้ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งแต่ว่ามีปุ่มด้านข้าง เราจะหันออกนะเราจะหันออกแบบนี้ ปึ๊บ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังแบบนี้ มันจะมีปุ่มให้เราแบบใช้ทุกอย่างเลย และเราก็จะเอาตัวนี้ครับ ทุกคนคงจะเดาออกเนาะว่าตัวนี้คืออะไรเนาะ นั่นก็คือปากของนกนั่นเอง อ่า มาต่อที่ตรงนี้เลย นี่ปิดด้านหน้า ปึ๊บ เห็นปะมันจะมีที่ต่อตา ทีเนี้ย มันเหลือแค่สองอย่างเท่านั้นเอง เหลือแค่ตาสองข้างกับมงกุฎสีแดงที่เป็นพันของมัน อะไรก่อนดี น้องสมายจะต่ออะไรก่อน
เอาตาก่อนดีกว่าครับ
เอาตาก่อนได้ดิ นี่ดวงตาครับ ใช้เหมือนกบเลย ถ้าใครดูคลิปต่อกบคราวที่แล้วนะ ใช่ แปะเลย แปะตา ปึ๊บ นี่เป็นดวงตาแล้ว ทุกคนเห็นไหม นี่ ดวงตาสองข้าง และจากนั้นนะครับ มงกุฎสีแดงนะครับ เราก็ใช้เป็นเลโก้ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาสามเหลี่ยมนะ ไม่เอาแบบว่าเป็นคางหมูนะ แปะเลย นี่ไง หัวของมันเหมือนมากว่าเรา แล้วเราก็จะสุดท้ายแล้ว เอามาต่อเลย ปึ๊บ สมบูรณ์แบบเรียบร้อย เฮ้ย ข้าวนี้ง่ายมากอ่ะ ไหนบอกสองดาว เออ ใช่ไหมไมค์
ตัวดาวเนี่ยไม่ได้หมายถึงความยากหรือเปล่าครับ น่าจะหมายถึงความละเอียดหรือเปล่าครับครูกาย
เฮ้ย ครูว่านะ เหมือนที่ไมค์สงสัยเลย ครูว่าสองดาวอ่ะ น่าจะหมายถึงความละเอียด เอ่อ ความละเอียดในการต่อ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้สังเกตดูได้เลยว่าชิ้นเล็กอ่ะมันเยอะ แต่ชิ้นใหญ่ไม่มีเลย ชิ้นใหญ่มีแค่นี้ มีแค่ฐานมัน อ่า ประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งในคลิปต่อไปพวกเราก็คงบันเทิงแล้วแหละ คลิปต่อไปเป็น อ่า บทสุดท้ายของเล่มนี้ จริงๆนี่มีสองเล่มนะ แต่ว่าเล่มนี้นี่คือแบบว่า อันนี้คือรองสุดท้าย อ่า นกกระเรียนมงกุฎแดงเนี่ยเป็นรองสุดท้ายเลย ซึ่งอันต่อไปอ่ะ จะเป็นอันที่ยากที่สุดของเล่มนี้ สู้ไหม
เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
อ่ะ โอเค สู้ก็สู้เนาะ อ่า และนี่ก็คือนกกระเรียนมงกุฎแดงของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองมงกุฎเหลืองเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่มี สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอจบการสอนนะครับ การต่อเลโก้แบบง่ายๆนะครับ ในรูปของนกกระเรียนนะครับ ในสายพันธุ์มงกุฎแดงนะครับ เอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมอะไรนะครับ น้องสมายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ดีมากเลย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนต่อไปด้วยนะครับ เขาว่ากันว่าเออจริงด้วยสินกกระเรียนมงกุฎแดงเนี่ยอ่าบางความเชื่อเขาก็บอกว่าเป็นนกที่จะนำพาความโชคดี หรือว่าเป็นตัวแทนแห่งความซื่อสัตย์นะครับเพราะงั้นแล้วนะครับ ใครที่ได้มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอทุกคนนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ ตลอดทั้งปี ตลอดชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย